ครับสวัสดีครับพ้อกันครับช่องสอทอเต้ง by.สำปาปีครับ บังเอิญครับมาพ้อพี่น้องดำให้ดำหน้าครับ อืม ก็เลยมาถาทายทำการดำหน้าของเพิ่นครับวิธีดำหน้าของเจ้าหน้า อืม
คนนี้ว่า เอาเอาเอาตั้งมากันมันใหญ่ดิ ตั้งแล้วเนาะจะได้มาดำหน้ารัดนาอยู่วันนี้แม่ ของก็ลงว่าท่านได้ดำซ้
ยายอยากอายเพิ่นขึ้นมาแม่
อืม
ผู้ชายกับท่าท่านี่ดิ
เอ้ยไล่สดพร้อม
เอามาเอาเจอยังว่า
บ่ หลาย
ำเดี๋ยวท่านได้ดำจะข้ามใหญ่ออกมาเดี๋ยวนี้ผู้นี้เลยว่าไปลงไปงานนางก็ดูว่าข่อยไล่สดท่านเฮ็ดหยัง
ขาดตั้งแต่ประธานสภา
อาสบา นี่ก้องเข่า
มาหันหามา
ทางเพิ่นงวกหน้าโลกงวกหลังแล้วครับเอิ้นแฟนเพิ่นดูเพิ่นงวกแล้ว
ข้าข้าเขาสินี่
ยายยายมื้อนั้นมื้อนั้นยาย
ดำหน้าแถวนี้แถวบ้านเฮานี่สับวางครับผมว่าสับวาง ก็บ่ฮู้ล่ะก็ต้องเพิ่นสับวางครับประเพณีเพิ่นเฮ็ดมา เนี่ยครับลักษณะสับวาง
ฝากเงินยายไพ่ไป
ที่บ่ห่างอืม
เข้ากันเอา
ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของนาครับเพิ่นมักที่มักห่างอืมแต่ว่าต้องสับวางครับ บ่ดำเป็นแถวคือภาคกลางนี่ครับ
ขาวดำหมดแล้วยังว่านี่
อืม พิกัดบ้านโพ้นครับตำบลพระท่องอำเภอสิงห์มหาสารคามครับ อืมหน้าทินบ้านน้ำบ่ขาดจักเที่ย
เป็นก็เป็น
ครับ
แล้วเขาก็ ก็ว่าว่าว่าไม่กินอาสาดำหน้าตอนนี้ก็ว่า
ต้องใส่ปุ๋ยครับบ่ต้องใส่ปุ๋ยงามครับ
นี่ได้มาไปลง แล้วเขาก็ลงไปท่านเฮ็ดยังทางเลยที่ห้องไว้แท้ไปซาเล้งเขาเมียเราเจ้าอยู่น้ำคนตะวันนี้ได้แต่เพี้ยนเสียกัน
แล้วว่ามานั่ง
ก็ไปเปลี่ยนเสียมาเดี๋ยวนี้เนี่ย
นี่แหละครับชีวิตชาวนาหลังสู่ฟ้านาสู่ดินครับ ก็จะเป็นเม็ดเขาครับ
โอ้ยใส่ได้ไปคัดใส่ดอก
โอ้ยบ่ได้ยินดอกซ้ำนั่น
เอาเอี้ยมันสิแล้ว
ลำบากส่ำใด
ยังว่า
จักหน่อยก็แล้ว
ไอ้วางสิเลยพูดเนี่ยก็เป็นว่าฟังนี่ไงว่าลงเล็กน้อย
เขาเจ้าไป
ตัวพี่นั่นหรือไม่เด็ก
ไม่ลงมาเถินยาย แฟนเจ้างวกหน้างวกหลังแล้วเนี่ย
โอ้ยมันลงกันหน้า สวย ว่าหากมันลงอันนี้แล้ว
แม่น บ่บ่บ่แม่นแต่ช่วงเช้านั่นเพิ่นเพิ่นออกมามันเลยขึ้นบ่ได้ เพิ่นก็เลยเขาเมียไผเมียมัน เพิ่นมาเลยโทรมาว่าเขาบ่มีหมู่ เลยโทรบอก
ใส่เวลาบ่โดนครับคันดิน หน้าลมเนาะหน้าลมใส่บ่โดนครับดำแป๊บเดียวก็เจ้าก็แล้วแล้วครับเนี่ย ดำสองคน คนหนึ่งท่านลงมาอยู่ครับคนหนึ่งใหญ่ใหญ่กล้าไปแล้วครับท่านลง อืม
เอิ้นเอิ้นเอิ้นช่วยสีลงไปท้ายเอาทางนี้ไป
นี่แหละครับใหญ่กล้านานี่แหละคนสีดำง่าครับนี่
เด่นอยู่
อ่าแต่ว่าเพิ่นท่านลงเพนติดธุระอยู่
ไปงานหน้าเต้นเอาโกโก้เสืออยู่บนแล้ว
อืม แฟนเพิ่นงวกหน้างวกหลังแล้วครับอืม
รถคนหลายหลาย
เขาข้อกินบ่
เขาหลายหนึ่งมากกล้องไฟกล้องมันแล้วก็แพ็คใส่อันถุงค่ะ เขาหลาย
หน้าแม่ผู้ซวยครับผู้ซวยหมู่สอง บ้านโพ้นเฮานี่ละ หน้าเพิ่นตีนบ้านครับน้ำบ่ขาดจักเทีย
กำลังปรึกษาหารือกันว่า
เพิ่นแรงเพิ่นก็บ่แรงน้ำเพิ่นหรอกครับหน้าทงนี่
ขาดมาเลยเด็กกับท่านได้ว่า จะสิไปโจกใส่เริ่มจาก
เขาเจ้า เขาเจ้าขวดขึ้นสูง
ปีมันว่าหลายขวดมากแล้วเขาก็ต่อยถึงฟังกันบ่ปีนี้จะเริ่มจากใส่
เขียนเปี้ย ก็ว่าคิดมันจะสิแหละ สิลาบปากต้มปลา
ไทยถ้ำเลยเลย เอาลงไปเถอะแม่ผู้ช่วยลงไปดำหน้าให้เบิ่งเนี่ยเนี่ย
ว่าสิลงไปดำหน้ากับว่าเอิ้นว่า
อืม อืม
ว่าจะอายเพิ่นสิอยู่นี่เด้
อ่ายังไงเขาอยู่จักอยู่ลงไปรถ
เป็นแต่ดำดีดีครับหน้าเพิ่น
จะดำดีดี
อืมอืม
พวกพวกเอาออกห้องได้น้ำนี่เกี่ย
นี่เด้หอมบ่ นี่เด้น้ำน้องโน่มันก็มาคู่นี่
อืมถ้ามันล้นมาดิ
ปล่อยปลาตะเพียนได้กินปลาคอ เพราะว่าหมองปล่อย
นี่แหละครับเป็นผู้นำชุมชนเฮาชุมชนสิเฮ็ดหยังก็ยากครับ เดี๋ยวก็หมู่มาเอิ้น ก็ปล่อยให้ผัวดำผู้เดียวนี่ละ
ผัวกับผัวหูหนวก ใครเอิ้นก็บ่ได้ยิน
อืม
นี่ล่ะผัวอันประเสริฐ คนเว้าพื้นแล้วก็บ่ได้สนใจ
บ่ได้สนใจ
ไผเอิ้นเราก็เว้าหูใส่เล่าหูใส่แต่เมียเราเอิ้นเพราะว่าคันเมียเอิ้นเราได้ยินไวไว
<laughs> พอว่าพอว่ามันชินดิ
แต่ว่าเสียงนี้มันชินก็อยู่เสียง
<laughs>
เฮ็ดหน้าจะไปเฮ็ดหลายเฮ็ดซ้ำนี่ล่ะ
จักไรนี่ เมียผู้ช่วย
ไล่สองงาน อันนั้นสามไร่
ตาถ้าเรื่องแมนบ่ห้องลานดิ
อันนั้นของเงิน พี่น้องเดียวกันเลย
เขาเจ้าเฮ็ดบ่เขาเจ้าดำบ่
บ่
ปีนี้เพิ่นให้เฮ็ด
โอ้
ปีนี้ไถไว้หั่นกล้าก็อยู่พุ่นล่ะ
อืม
กล้าซ้ำนี่ล่ะ
โอ้กระถมทีกันนี่บ่แม่นธรรมดาใดครับนี่ เป็นคา
เลี้ยงปลาขายรถจะไม่เฮ็ดหน้า
อืม เลี้ยงปลาก็ไหลลงห้วยว่าซั่นล่ะ
ก็ปลาก็เลี้ยงได้เลยล่ะ
อืม
เพราะว่าหยังว่าติเฮาเฮาก็ตันมันบ่ได้ลงมันมีแต่สิขึ้นไปพุ่นเด้เอิ้น
อืม อืม นี่แหละครับหอมน้ำ หอมน้ำลงครับ
เลี้ยงปลาขายปลากิโลละห้าสิบบาทข้าวกิโลละเก้าบาท
อืม แมนแมนครับ
ก็สิได้อันนี้ปีนึงจังได
เขาก็ราคาถูก ครับบ่แม่นของกินฮอดบ่เฮ็ดเนาะแม่ผู้ช่วย
บ่แล้ว
อืม มันของกินซื่อๆ
ปลาขายอยู่ตลอดปีเด้อปลา
อืม
เขาอีเตี้ยนี่ไปซื้อพันธุ์มาจากกำมะลาใส่ขาวงามเม็ดดีคักนี่
อีอีเตียเราแดกอีเตียเราแตกอยู่นี่
พุ่นอีเตี้ย อีหยังบุพันธุ์ใหม่
อืม
เดี๋ยวตามไป
หนึ่งเราเป็นเม็ดงามคัก
อืมครับเนี่ย
ขนาดนี้ปีที่สองเลย
คือสิบ่ได้เบิ่งเพิ่นดำดอกครับ
ผู้ใดก็เอิ้นใจอยาก
เฮาเฮา
<laughs>
เฮา
อาย
บ่คือแล้ว
หนีแล้วรถสิกล้าลงบ่เจ้าของงานสิบ่แล่นไปบอกรถ
อ่า
เบิ่งเขาอีเม็ดเขาอีเตี้ย
อ่า โอ
เอางาม ปานเขาที่หนึ่งตัว
้งามครับนี่เขานี่แหละครับพันธุ์เขา
จังว่า พันธุ์เขาเนี่ย
เบิ่งนะ โอ้นี่ขาวงามครับ
ขาวขาวอ่อน
อืม นี่พันธุ์ที่เพิ่นดำนี่เลยครับเด้อนี่ล่ะพันธุ์นี่แหละ
เที่ยเราแตก
อ่ากาสนจิตสนใจก็มาหาเพิ่นได้ครับแม่ผู้ช่วย บ้านโพ้นหมู่สองเนาะ อืม เพิ่นเอาของพันธุ์นี่แหละครับมาเลี้ยงอันมามามาดำ เอาฝากกดติดตามด้วยครับเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ วันนี้สวัสดีครับ